อ่ะชัดเจนนะครับตาเป้าเริ่มชัดเจนแล้ว
กำลังเคลื่อนพ้นเข้าสู่ฐานนะครับทีมงานเขยวังหินนะครับ
หัวทางซ้ายหางทางขวา
วันนี้
เออ
น้องชายโต้งมาเองนะครับเป็นไงครับน้องไส้มือนี้
เบิ้งระดับนะครับเพราะว่า
ต้องมานะครับ
เบาเบาแน่นอน
ไปได้บ่
สองร้อยหกสิบผ่านไป
ครับเขยวังหินวันนี้
เออ อ่ามันผมเบิ่งในกล้องครับผมว่าอันนี้บันได
สองร้อย
ไอ้รอดได้ตาเป่าอยู่แมันวะ
เจ็ดสิบแล้วนะครับ
ได้ตาเป่าอยู่แมันวะ
เออ
อ่ะบ่ไอ้รอดได้บ่ตาเป่า
บายใจบายใจมาเบิ่งน้ำเด้อเพราะว่าบอกไฟเบียงนี่เบียดนะครับเลขสามสิบนี่
อ่ะครับ อ่ะเบียด อ่ะเบียดนะครับ
บ่
มา
เบียด
รอดรอดแก่ทาง
เบิ่งนะครับมาเบิ่งเบิ่งกับผมน้ำ
อืมกำลังได้สองร้อยเก้าสิบนะครับ
เออ นี่ เพราะว่า เขารุ่นเลขสามสิบเลยนะครับ
ครับแมนครับ
เออ
ตอนนี้ได้สามร้อยนะครับ
เอออ่ะ
เออเถิบออกจะมาเบิ้ง
โอ้เลขสามสิบนี่
จะมาจับ
มันจะไปหาสี่สิบครับ
บ่
เออเห็นแล้วครับสบายใจครับสบายใจ
บ่ โอ้ย
ตอนนี้ได้สิบวินะครับ
อ่าอีกยี่สิบวิ สบายสบายอ่ะแน่นอนนะครับนี่
นั่นที่ไอ้นั่นนั่น
ครับตอนนี้ยี่สิบแล้ว แต่ว่า เออ เบิ่งนะเด้อ
แบกขึ้นฐานแล้วนะครับ
นี่ ด้านอีกหนึ่งว่ากระทบนะครับ ลดระดับตามลงมา เป๊ะ สามร้อยสามสิบห้า
ชัดเจนนะครับชัดเจนกัปตันนะครับ
ชัดเจนนะท่านเด้อ
เขยวังหินนะครับ
ราคาเงินโมโหนะครับ
เขื่อนพ้นสู่ฐานนะครับ
ในซับนี่
เอาหน่อยเอาหน่อยคล้องเสือกไว้แน่คล้องกันมาก่อน นี่เนี่ยคล้องมาก่อน
หางดีดีนะครับแต่ว่ามันไหลลึกนะครับไหลลึกนะครับ
เอาไปเอาไปที่หลายสิปล่อยแล้วนี่ไอ้ท้ายคลิป เอาไปเด้อ กับทีมงานเขยวังหินนะครับ
ให้มันไหลแบบนี้บอกให้มันบอกไฟบานไฟบอกโอ้ยโล่งตะดุนๆ แต่แม่นของท่องนี่แห้งโอ้ยหอดพื้นมาก
ถ้าบางนี้ได้สี่ร้อยห้าสิบเดี๋ยวจะพาไปทำฟันใหม่นะครับพี่ชาย ถ้าได้สี่ร้อยห้าสิบเดี๋ยวน้องเฮ็ดให้พาไปเฮ็ดแขวใหม่ได้ครับ
พากูไปลวกหัวนมซะเว้ย
เอออย่าคุยหลาย จะแข็งบ่แข็ง นะครับทีมงานเขยวังหินวันนี้นะครับ ยังไงครับเสียนัทเราวันนี้
มันหมานที่เก่าครับ
หนาเก่านะครับผม
บางนี่งูงามครับบอกเลย
งูงามนะครับ
บนฐานจุดนะครับบนฐานจุด
ฝากงานบ่ฝากงานวันที่สามสิบบ่หมอลำแม่มือเลย
อ่าฝากฝากกันนะครับอีสานนครศรี
อีสานนครศิลป์
อ่าบุญบันยังซุ้มใหญ่ครับ
โรงแรมสุใหญ่วัน
เป็นทีมงานเขยวังหินนะครับเขยวัง
วันที่ยี่สิบยี่สิบเก้านะครับผม
ยี่สิบเก้าเนาะ
หินนะครับ
ครับ
อีสานนครศิลป์นะครับ
อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องไปซอยนี้นะครับผม
ไปซอยครับผมนี่นะครับ มีบุญไฟจุดทออย่างบ้านนั่นพี่
ทอสามครับ
ทอหาเขาไงจุดอยู่เด้
หนึ่งในอึ่งไข่อีก
พอหาก็ได้ผมยังเรียงอยู่
อ่าครับผม
หนึ่งบังนะครับ
โอ้นี่นะครับทีมงาน
ทีมงานของแกะทองคำนะครับบังต่อไปนะครับแกะทองคำครับ
เขยวังหินนะครับ
ห้าสิบแปดสิบขอเวลานิดเดียววันนี้
ทีมงานเขยวังหินครับ
ขอเวลานิดนึงนะครับเพิ่นเพิ่นแยกเงินกันอยู่เด้อสร้างเด้อเงินก่อนเพิ่นกำลังกระจายกันอยู่ เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว ห้าสิบแปดสิบนะครับ อ่า ยี่สิบมัดอ่าเรียบร้อยนะครับเด้อทุกหมองทุกบอลนะครับขออนุญาตครับ ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปได้ดีนะครับจังหวะแรก เขยวังหินครับ
ล่างไป ล่างงาม
เมืองไฟมันนี่มีแต่บังเป็นดันๆไหม
ต่อเวลา ต่อยาวไปบอเพิ่งจะสามสิบแปดสี่สิบ
โยกเบียดทำงานครับทีมงานเขยวังหินครับโยกเบียดทำงาน รอลุ้นครับแต่เป็นของไฟด้านโตลงมาเลือกนิดนะครับผมตามสายตานะครับ รอลุ้นครับมากน้อยเพียงไรโปรดติดตามครับวันนี้เขยวังหินครับ เขยวังหิน
เก็บครับ
ดูระดับนะครับบังนี้เขยวังหิน
การบรรยายบทต่อเนื่องนะครับขอเวลาให้จ้องให้ถนัดก่อนนะครับ
ก็ช่วงนี้ก็เขาลืมนะครับแต่ตำแหน่งองศาที่ว่างหางก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับมือนี้ เขยวังหินนะครับ
โดนๆสีน้ำแพบเที่ยวหนึ่งนะครับเห็นแตะเหลี่ยมนี่ นั่นเหลี่ยมอีกแล้ว ลอยคะแนนผ่านไปแล้ว
หนึ่งร้อยผ่านไปนะครับตอนนี้ทีมงาน มากบ่ครับองศานี่มากบ่น้องไส้ พอดีบ่ มันก็เป๊ะกลมๆแต่ว่าเลขเกือบก็ได้รุ่นแล้วครับ องศานี่ครับแต่เป็นสมัยก่อนนี่องศานี่ว่ากินเลยนะครับแต่ช่วงนี้ก็ถือว่า ยังค้ำหาฟอร์มมาท่านพอนะครับ
ไปรอนะครับร้อยสามสิบห้าผ่านไป
ทีมงานนะครับก็ กำลังดุนกำลังเชียร์กันนะครับตอนนี้ ตัวว่างเลยบนนี้พวก เดี๋ยวจะมากินน้ำกันเดี๋ยวมาแกะกินน้ำกัน ว่างเลยว่างเออว่างเลย อดใจ
ใจรอ
อดใจรอนะครับ
ทิศทางดีนะครับ เริ่มต้นได้ แพบแพบแต่ตอนนี้เศร้าแพบ ทิศทางดีนะครับฟังเวลาไปน้ำ ลุ่นกันไปพร้อม ทีมงานเขยวังหินนะครับ
เขยวังหินนะครับกับเบิ้งองศานะครับเพราะว่า
ร้อยเจ็ดสิบพันไป
จังหวะนั้นกับทีมโตมาเลิกพอสมควรนะครับ
ทิศทางดีเดียว
น่าจะย้อนกลับมานะครับสำหรับเขยวังหิน
ฮะใจเย็นครับ
ติดอยู่ติดอยู่ท่านนี่พอติดติดอยู่สองร้อยแล้วครับ
สองร้อยคะแนนผ่านไป
อ่าทีมงานก็เริ่มเห็นแล้วนะครับ
ทีมงานจะเริ่มเห็นแล้วนะครับหางเริ่มมีเงามีเงาขึ้นในตากล้อง
เห็นเป็นล่างๆแล้ว เบาครับเบา
กะทิกำลังจ้องมองรอ ฟังความชัดเจนก่อนนะครับ
เบาครับเบาเรื่องเบามันว่าผลละองศานี่
อ่า
ชัดเจนตลอดครับตอนนี้ชัดเจนแล้ว
อ่าย้อนมาหาพี่หาน้อง เมืองการ สองร้อยสี่สิบผ่านไป
อย่าไปตั้ง
เจ้าคือไปขายไว้ใกล้เพื่อนแท้เลย ถอยออกถอย
อ๋อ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 
เออ
ใจเย็นครับ
เดี๋ยวก็เห็นดอกเดี๋ยวก็ เฮ้ยนุ่มๆออกนุ่มยังไม่บังกล้องเขา เห็นตัวใหญ่น่ะ นั่นตาเปล่าเห็นแล้ว
อ่าเริ่มจะมีตาเปล่าเห็นแน่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใจเย็นนะครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้งตำแหน่งมือก่อนนะครับเด้อ
สูสี สองร้อยแปดสิบผ่านไปนะครับตอนนี้
อ่าสองร้อยแปดสิบแล้ว
สูสีครับสูสี ยังกำลังสองร้อย กำลังสองร้อยเก้าสิบ
ด้านซ้ายหาด้านขวา
สามร้อยหาอีกแปดสิบ
นี่กระซิบไม่ทั้งทางไอ้กันเลยมันก็มาอยู่ฝั่งไหนเด้อ
สูสีครับ
เดี๋ยวครับครับผมติดกล่อง บ่มีจุดกระทบบ่ตามือ
บ่มีบ่มี
นะครับ เอาบอกพี่บอกน้องว่าเลขห้าสิบนี่แพ้บ่เป็นนะ แพ้บ่เป็น
สนะสนะสนะ สนะสนะมีสนะสนะเบิ้งแล้ว
เบิ่งหมวกเลยนะครับ
สนะสนะเบิ้งแล้วสนะ สนะนะครับสนะ สนะครับเห็นครับสนะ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 
สามสิบพันได้
สนะเลยสนะครับสนะสนะ เบิ้งแล้วครับสนะครับเห็นแล้วครับ
เบิ่งกันเลยครับ
สนะสนะ เลขแปดสิบสนะ
สี่สิบกับพันแล้ว
เออหมานหมาน
โยกเบาๆวนเบาๆ
สนะสนะ สนะสนะของเขา
ห้าสิบพันไป
สนะขามสนะสนะ มันเบ้ามันเบ้าครับ
โยกปล่อยวนลดระดับเบาๆครับ อ่ะดูตาเปากับสลับกับ
ได้สามร้อยเก้าสิบห้า
ไปน้ำครับ จ้องไปเลยนะครับตาเป้านั่น
ได้สามร้อยเก้าสิบห้า
ตาเปากับแนมไปเลยนะครับ เจ็ดสิบพันไป บอกพี่บอกน้องว่าเลขแปดสิบนี่กินก้อนเบานะครับ เลขแปดสิบนี่ทำได้แบบหวานเจี๊ยบนะครับ เบิ้งอึ้งนะครับเบิ้งอึ้งนะครับ อ่ะรุ่นอึ้งเลยนะครับรุ่นอึ้งเลย ดูกันที่อึ่งนะครับดูกันที่อึ่ง ยังครับเวลานะครับ ลดนะครับ
ตาม
ตามมา หนึ่ง เวลา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด
สามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับเป๊ะๆเลยนะครับสามร้อยเก้าสิบเจ็ดทีมงานเขยวังหิน
นะครับ ลงปไกลนะครับ
สามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับผม